แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น
อ่าครับผม
อะไรล่ะ
เอาห่าง
การ scrim
vs เอาห่าง เป็นในแคนตีกันเองนะวันนี้
ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานมากๆเลยนะคะ
นานเนาะเพราะว่าต่างคนต่างติดภารกิจเนาะสอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนาะ
ติดศูนย์รัวๆ
เออเราก็ต่างคนต่างสอบนะ ก็นะครับก็ เราก็มาดูกันดีกว่าว่า เกมมันมีอะไรมั่งนะเอ้ยแล้วก็ นี่ อ่ะนี่มีการแบนแล้วอ่ะน้องอ้อนครับแบนอะไรเอ่ย
ก็ รีเจนนะแบนเอเวอร์วาเดนแล้วก็ บับเบิลนะเคลบอนก็แบนเนชั่นแฮกแล้วก็บับเบิลเหมือนกัน
อ่ะ บับเบิ้ลนี่ขายดีเนาะ
นกเต่า
น้องเต่ามีแต่คนจ้องจะแบน อ่ะล็อกตัวแรกครับผมทางฝั่งของเฮลบอลเป็นฝ่ายล็อกก่อนนะก็จะเป็นล็อกเบรกไรเดอร์อ่ะตัวต่อไปก็ทางอ่ะดีเจล็อกก่อนสินะผมเฟลโอเค เบรกไรเดอร์ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็เฮลบอลล็อกมาด้วยเพเบิลแล้วก็บีฮิมอส คิดว่าไงบ้างฮะกับฮีโร่3ตัวที่เขาล็อกข้างบนฮะ
ก็เห็นไรเดอร์นะ ถือว่าเป็น เรียกว่า nuker ก็ได้เนาะ ก็ตีหนักอยู่แล้วก็เป็นตัว solo lane
อ่ะ
solo lane สบายๆแล้วก็เพเบิลนี่เป็นฮีโร่ตบเด็ก
คู่ฮะโทรศัพท์บ้านมา
<laughs> เราสามารถฆ่านะคะก็เพเบิลเป็นเรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ตบเด็กเลยก็ยืน mid แข็งแล้วก็บิคิมัสนะเป็นฮีโร่ที่ ตัดจังหวะได้ดีนะ stun รัวๆเลยเดียวอารูน่าเป็น support ในดวงใจของใครหลายๆคนนะก็ได้ ulti ของเขาเนี่ยทำให้สามารถ stun ได้5วิเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ตัวต่อมาที่ล็อกขึ้นนะก็คือเจเซียสแล้วก็ มอลักซัสนะ ก็ถือว่ามอลักซัสนี่เป็นฮีโร่ที่แบบเอาลงยากพอสมควรเลยเป็นฮีโร่ solo mid ก็มีการล็อก support ขึ้น3ตัวแล้วก็ ตัว ตัดจังหวะอื่นๆขึ้นอีก3ตัว มีการแบนเพิ่มแบนพาราไซ แบนมูฟีนแบนพีเตอร์ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมีการแบนลิมิเต็ดชาแมนนะฮะ แล้วก็แบนโอพีเรีย รู้สึกโอพีเรียจะเป็นตัวเก่งของใครเอ่ยก็ไม่รู้นะ Pick มาแล้วต่างคนต่าง pick carry มานะ ฝั่ง แฮบอลนะ pick แล้วเชื่อเหรอแล้วก็เน็ตมาแล้วก็ ลูจัน pick สมิธ ลิจันได้ pick ทัมเพสมานะ แล้วก็ เฮบอนก็ pick แม็กนัท ช่วงนี้อาจจะแบบอารมณ์ประมาณว่าพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ลิเจียน pick ทาทาเลอร์มานะแล้วก็ เฮวอนนี่ดับดีบ็อกเกอร์ไว้ดีบ็อกเกอร์นี่ถือว่าเป็นตัวโปรดของผมเลยนะก็คือแบบ skill ulti นี่ใช้เวลาไล่2 วิแล้วก็กระโดดไปยังเป้าหมายทันทีนะสร้างความเสียหาย แล้วก็ติด stun 2.5 วิเป็น stun หมูนะ BKB ก็กันไม่ได้นะ ถือว่าเป็นแบบ ตัดจังหวะได้ดีพอสมควร
Blade Rider.
หยิบใน pick หยิบในล็อกมาแล้วนะสำหรับ รีเจียนนะก็หยิบเพจไรเดอร์ลงมา pick เพจไรเดอร์ลงมา
ก็นะผมก็ว่าเขานะก็เก่งอยู่นะ
อาพีเบสนะคะเล่น carry พี่เบสนี่เล่น carry แข็งมากแล้วแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างก็ยังได้ฟาร์มเลย
อืมใช่ไหมปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเป็น carry ที่แบบไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับเราใช่ไหม
แต่ว่าไม่ค่อยเห็นพี่รีเฟชลี่เล่น ตัวอะไรประมาณนี้นะ
เขาดับมาก่อนหรือเปล่าดับเปิดมาหรือเปล่าเฉยๆหรือเปล่าหรือว่ามีคนจะเอาหรือเปล่า
ไม่นะก็เขา swap กับพี่เบสไง พี่เบสลี่
อ๋อ
swap กับพี่เบส
เอาตัวนี้เหรอ
แปลกใจนะผมนึกว่าพี่รีเฟชลี่เขาจะหยิบเพปเบิลมา
อืมอันนี้ก็ไม่รู้แฮะ
อินดี้เป็นดาฟฟาร์เคนมานะ
อ่ะจะดับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเลือกได้ยังไง
เกิ ดอาการเถียงกันเล็กน้อย
มันต้องเลือกใน นี่ดิ
โดนบังคับไม่เอามอลักซัสนะ
ใน
แต่อาจจะเป็นบิคิมอสก็ได้นะ
มอรักซัสจ้ะ
น้องนาว เทพวายุเจอา
ตัวสุดท้ายนะฮะตัวนี้จะเป็นอะไร อารูน่า
อาลูน่า
เรียบร้อยฮะ อ่ะปกตินะเล่น carry วันนี้มาเล่น sup นะเทพวายุจูเนียร์ของเรา โอเคเมื่อกี้ผมไปเคลียร์ปัญหาหลังบ้านมานิดนึงเมื่อกี้โทรศัพท์บ้านเข้า
เมียน้อยโทรมาเหรอคะคุณ
เออ แม่โทรมาครับผม
<laughs>
แม่ผัวโทรมาโอเค อืม
<laughs> อ่า Go let's go start game อ่า ทีมเราอินสี่ฮะ
อ่า
ใช่เบสที่พ่นซ้ายโชว์ เรามาดูเจอ
เรามาอ่านชื่อ player กันบ้างดีกว่า
เรามาดูกบปมินิตกันนะฮะตอนนี้
เออโอ้ยเลยเหรอ
กเบอร์ใครนำเอาไม่ใช่ละ <laughs> อ่านชื่อ player กันดีกว่า รีเฟชลี่เล่นเฮไลเดอร์
อ่า ครับผม
มีการปักหวาดดักคีบเล็กน้อยนะ
อะไรเนี่ยน้องฟางหรือน้องแฟงเนี่ย ชื่อเขาเอ็นแฟงหรือเอ็นฟางสักอย่างนี่แหละ
ฟางฮะ
ครับผม
แล้วก็
นี้อะไรเนี่ยซาออฟเหรอ
ซาออฟ
นะฮะแล้ว
เล่นพาเทเลอร์
อ่า
อาชีเบพี่เบของเราเล่นเซนเวดนะแล้วก็เทพวายุเจอาเทพวายุจูเนียร์นะเขาบอกให้อ่านชื่อเต็มนะไม่เต็มมีงอน เล่นอารูน่า
จ้ะแล้วเรามาดูทางฝั่งของ
แล้วก็ เซเว่นเดย์
ฝั่งของเฮลบอลนะเซเว่นเดย์เคซี่เล่นมังกรนะครับ ตัวต่อไปเป็นโซดาสิงซ่านะ
ซาสิงซ่า
โซดาซิงซ่านะครับอ่านสิงไม่ได้นะครับเขามีตัว H ด้วยข้างหลังด้วยตัวหนึ่งนะครับเล่นแบ็กมัดนะฮะYouTube นะครับเล่น
รีฟอกเกอร์ตัวนี้เนี่ยตัวโปรดผมเลยนะฮะ
รีฟอกเกอร์ แน่นอนใช่ ตัวต่อไปฮะเป็น ซาเวนนะซาเวนเล่นแม็กมอสซัสนะฮะแล้วก็อินดี้เบน38นะฮะเล่น เทเบิลโอเค
อีเลเบนนี่ก็เกรียนนะเกรียน
ผมเกือบดูนะ
สตาสิงซ่านี่ก็
ไม่ฮะห้องนี้คือเกียนทั้งห้องอยู่แล้วฮะเพราะว่าปกติแคนเราก็มีแต่เกียนคนอยู่แล้วนะฮะ
ซาดาสิงนี่เห็นบ่อยอยู่นะ เห็นตำน้ำหม้อตำ player ระดับ 1,500 อะไรอย่างนี้บ่อยอยู่
ไอ้ไม่บ่นดีไม่นับ player นี้ระดับ 1,500 1,600 อ่ะเลนล่างฮะ เลนโซโล่เจอเลน3ครับผมแซนเวดยูท่าน่าจะยุ่งยากอยู่พอสมควรนะ สำหรับเลนล่าง
มีการ ปักคีปนะของน้อง YouTube นะ พี่เบ้ของเราก็ปักคีปกันปักปัดกันตุ๋ยเหมือนกันปักคีปนะปักวายค่ะ <laughs> หลงอ่ะ
เนี่ย
อารุณาก็ไล่วอร์ดเพเปิลนะรัวๆแบบไม่ต้องเข้าคีปกันเลยทีเดียว
เลนบน เลนบนนี่อะไรเนี่ยหนึ่ง เพกไรเดอร์กับดากอนิก
เรามาดูพี่เบสจะลัดคีปได้ไหม
อันนี้แต่ เมจนาทีได้ไหมนะฮะได้อยู่แล้ว คือจริงๆอ่ะคือจริงๆทางฝั่งนู้นน่ะเขาต้องกดไม่ให้แซนเวจเข้าคีปเลยนะ เพราะว่าเขาอยู่แต่ไตเลนไม่ใช่เหรออ๋อแต่รีวอลเกอร์เดิน rune ไปละวิ่งไปเดิน rune ละ คือตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายทอดสดใช่ไหมเราเป็น
ใช่อารูน่าก็สุยเพเบิลสบายเลยนะ
อัด
ตอนนี้ พี่เบก็ได้ทั้งคีปได้ทั้งเวลอ่ะเนี่ยแต่ตอนนี้พี่เบเวล3แล้ว
ก็ยังพอได้บ้างแต่ยังไม่ถึงกับว่าแบบ
โอ้ ยตันล่อ 2
นั่นเพราะว่าหนึ่งคือ
ดูการไฟเลนกลางนะ
เนี่ยทางฝั่งของ ในกลางก่อนโอเค
นี่
อุ้ยอารุน่าฮะ
ตะกี้นะคะคัลเลอร์สตันโดน2ตัวเลยแล้วก็ไล่ตีอารูน่าก็เลย power โทเก็บ ริพักเกอร์ไป
นะ
ผมบอกแล้วริพักเกอร์เล่นไม่ได้ครึ่งผมเลยอย่าเล่นเลย
เอ้ย อย่าระวังนะมีการฉุนอาจารย์เกิดอาการฉุนกันเกิดขึ้นนะฮะ
อาจจะ5-5หรอไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกพี่เบมาช่วย
<laughs>
ไอ้การเดียนเราก็เยอะนะฮะอย่า
มีการเดียนด้วยเว้ยมีการเดียนด้วยอ้าวเล่นบนอ้าวตายตายโดนไฟเผาตูดตายเผาตูดตาย
แทมเพลจะเก็บศพได้ไหม
ได้อยู่มั้งได้อยู่แล้วล่ะ ไม่ได้อยู่แล้วแต่จะตายไปด้วยหรือเปล่าจะตายไปด้วยไหมตายไป double tap ไม่ double tap นั้นเลือดเหลืออยู่ติ่งเดียว้นั่นเท่าไหร่ก็ไม่รู้อยู่
อู วาร์ปหนีเลยนะ
เลือดเหลือประมาณ3หน่วยหรือ4หน่วยประมาณเนี้ยเมื่อกี้ นิดเดียวจริงๆคือติ่งเดียวจริงๆอะนะ
การมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะ
ครับ
ริเบอร์เกอร์แลกลำแบบอลูน่าปาพาวเวอร์โทแล้วก็ยิงยัดหน้าไป3-4 ทีสตาร์ล่าแฮมเมอร์สตันติด 2โยนไหมโยนไหม
ยังไงยังไงยังไงแชะ โอ้ยดุจริงๆเว้ยเฮ้ยอารูน่าตัวนี้นี่มันดุจริงๆว่ะ
ไม่โดน ตอนนี้เลนบนเห็นอะไรได้ก็ไล่สกิลใส่ลากนิกนะรัวๆ
อ่า
ตอนนี้ พี่เบสโซโล่กับมาล็อกซัสเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีการแม็กนัทได้ ย้ายก้นมาช่วยเลนมิดเพราะว่าไม่ไหว
อ้าวกลายเป็นว่าเลนล่างก็กลายเป็นโซโล่เจอโซโล่สิครับงั้น
อือฮึ
อ้าวผมรู้สึกผมเนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะดู ทางฝั่งของเฮลบอลนะฮะยังเป็นไก่เดินตะล็อกตะแรกตะแรกตอกแตกตอกแตกอยู่เลยนะเนี่ยยังเดินอยู่เลยตรง
น้องหนอน
น้องหนอนตอกแตกตอกแตกอยู่เลยนะ การเล่น 5-5นะฮะต้องควรจะต้องมีคนหนึ่งนะที่อัพไก่ตั้งแต่เวล1ก่อนนะเพื่อเป็นการแบบ
ค่ะตอนนี้
ยังไงอ่ะ
เปิด map แล้วก็เป็นแบบเวลา carry ได้ item เนี่ยจะได้แบบเสริมประสิทธิภาพของ carry แบบกิ่งไม้หนึ่งอันก็มีประโยชน์พูดง่ายๆ
คือ item อย่างน้อยๆคือ item มันจะมาเร็วกว่า จะได้แบบขวดยาเวลาเงี้ยบินส่งเงี้ยจะได้ไม่ต้องกลัวด้วยหนึ่งคือแบบ เวลาเผื่อมีคนซ้อนเขาตีไก่ตายอย่างเงี้ยไก่มันเลือดกระติ๋วเดี๋ยวเลือดแค่ 45
แล้วเวลาเขามาตีไก่เนี่ย น้องน้ำไม่เห็นแม็กนัสหรอโดนเราตันไป นี่ดึงไว้โยน ทัทเลอร์ยิง
ตายดูหน้าตายแน่ๆอย่างนี้โอ้
อรุณาเช็คแดดเช็คแดด
รอดเว้ยรอดเว้ยเฮ้ย
กดยาแดงอ้าวไม่ตายน้องนาวมือเกิดตะกี้นี้
กดเดินกลับไปกลับมาเมื่อกี้ฮะ แล้วก็แลกไปด้วยเพเบิลนะ ก็ไม่คุ้มนะฮะเพราะว่าคิว support เข้าไปแต่ว่าตัวที่ตัวเองปั้นตายก็ไม่คุ้มนะสำหรับของฝั่งเฮลบอลไม่คุ้มเลย
เฮลบอล เลนล่างแซนเบดพ่นทรายใส่ละ
มันต้องตายแล้วล่ะบอลลัก
แซนเพชรเดินแก๊งแล้วก็ชงเชงชงเชง
ต้องตายแล้วล่ะ คืบนะตายป่ะไม่ตายรอดแล้วล่ะ สุดละ อันนี้ซา background ของฮันนี่เหรอครับ
ทำไมเหรอ
น่ารักจังเลยเหมือนคริสต์มาสเลย
แต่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  สำหรับคนที่ ไปงาน Thailand Game Show นะอาจจะเห็นเราแบบแต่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 แถวบูธเลเซอร์
นะ แล้วก็ พูดถึงงานอีเวนต์พวกนี้นี่ก็จะเป็นเนาะตาลีน่าตาตันเนาะที่เราจะไปกัน
งาน ใช่ GSL เราขอสอบถามเพื่อนๆหน่อยนะทำโพลว่าจะไปวันไหนกันนะคะเพราะว่าท่านแม่อนุญาตให้ไปแค่วันเดียว
นะ GSL
ในร่างเกิดการสุยแซนเวทและแซนเวทกินต้นไม้พ่นทรายใส่แม็กน่าจะตายแทนหรือเปล่าแซนเวทวิ่งเข้าป่าไปแล้วก็ไล่ซึกมรซัดต่อแล้วจิกจักจิกจักนะ
จะที่ มีการแบบนะ
ป้อมยิงคีป
step dance กันสักนิดนะ
เก็บไม่ได้นะฮะ
มัดจะวิ่งอ้อมอ่ะหรือเปล่าไม่อ้อมนะไม่เอากลัว
อ้อมไม่ไหวแน่นอนเลย
ไหวไม่ไหวแซนเวทเขาพกต้นไม้มาตั้ง6ต้นนะฮะ
อรุณาเช็คเด็ดมังกรแล้วก็เป่า อรุณาเก็บได้แน่นอนนะคะมีแฮท
เฮ้ยเนี่ยมังกร ปั๊บยังไง ไม่ทันนะ
นิดเดียว
เทคไรเดอร์ไม่ยอมตีอ่ะโหเมื่อกี้
เฮ้ยมังกรว้าไปตรงนี้ล่ะป้อมบน
ว้าวเขาป้อมบน เสียดายจังเลย
<laughs> ถ้าเกิดว่ามังกรก็เสียเวลาฟาร์มนะ เนี่ย
ใช่ครับใช่เสียเวลาฟาร์มมากอ่ะ
แล้วก็เนี่ยเสียวาร์ปแล้วก็วิ่งกลับฐานด้วยเสียเวลาฟาร์มเสียเวลาเก็บ
ไหนจะต้องกลับฐาน
creep
ใช่ครับเสียเวลาฟาร์ม
พูดถึง เสียเวลาฟาร์มเรามาดูเกอร์เปอร์มินิกัน ทัทเลอร์นำนะ
นำเลยนำริ้วมาเลย
รีวอลเกอร์นี่ยังทำอะไรไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะอีบ็อกเกอร์ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
ถ้าเป็นผมจะออกรองเท้ากับลงหวาดให้หมดเลยแล้วก็รอจนกว่าตัวเองจะเวล6
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ประสิทธิภาพของรีวอลเกอร์อยู่ตรงเวล6นะแล้วก็เลนบนมีการ จะมีประเด็นหรือเปล่า
เขายังไม่เห็นนะเขายังไม่เห็นไอ้นี่เทมเพสแต่ว่ามารออะไรกันเอ่ย หรืออย่างนี้นี่เป็นพลังงานหรือเปล่า
แทมเพก็แบบวนไปลงวนไปวนมาแบบระวังตัว
นี่นะเหมือนจะรู้นะดูเหมือนจะรู้ว่าเขาฟาร์มมันอยู่ตรงนี้นะเห็นนะเหมือนจะรู้นะ
มีคนบอกหรือเปล่า
เหมือนจะรู้ว่าเนี่ย ไอเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าเขารู้สึกอ๋อเขาเดินผ่านหวาดไงเขาเดินผ่านหวาด เขาเดินผ่านหวาดตรงนี้
เอา fail แล้ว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  พี่เบนมาช้าไป
ไม่เป็นไร นะก็ยังได้กันอยู่
fail โกเปอร์มังกรนะไล่มา ห่างกัน20หน่วย หนูอาจจะมีแบบอคติกับทีมนู้นเล็กน้อยนะเฮลบอยแม่งกวนตีน น่ะ
ฮะแต่มังกรฮะมังกรยังไงมังกรตกหรือเปล่าตกฟ้ามังกร ล่วงนะโดนเพจแคริเออร์ไปนะอันติของเพจไรเดอร์ ล่วงเลย ไม่ปล่อยฮะเพราะมังกรเป็น carry นะมีอะไรใส่ให้หมดนะ อะไรเอ่ยเล่นไหนเดินกล้า
ลิฟบ็อกเกอร์ ดูดว่าวอ่ะ โดน power โทยัดหน้าไปนะเต็มเต็มเลย
นะเป็นการขอฟอสจากฝั่งเฮลบอลนะครับ
มีการพอดเกม เกิดขึ้น
ทำไมผมกระตุกทำไมคอมผมกระตุกนี้ล่ะ
แอบให้กำลังใจพี่เบนซ์ดีกว่า
แอบให้เลยเหรอแอบให้กำลังใจเลยอ๋อสู้ๆโอเค ยืนถึงกับอันติ ทำไมอารูน่ามันดุอย่างนี้วะ
Let's get it on.
พี่เบนหิว
เบนหิวดิหิวมังกรเงี้ย มังกรอยากกินมังกรก็เงี้ยแหละ
อลูเนอร์นะเท้าโทรไป มาลักซัดกับพี่เบสเป็นไงบ้าง
ก็เรื่อยๆนะ ฟาร์มกันได้เรื่อยๆนะสองคนนี้แต่ว่าคือเงินที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยฮะเห็นว่าต่างกันอยู่100โดยประมาณ100ต่อนาทีก็คือเงินจะต่างกันอยู่ประมาณ1,000เนี่ย ทำให้มารักซันเนี่ย item ไม่มีเลย
แต่ว่าสกอร์คีเรสก็5-5นะป้อมก็เกมก็ถือว่าสูสีนะแต่ว่าได้เปรียบไปทาง carry
เนี่ยถ้าดูทางฝั่ง carry ของ carry ตัว hard carry ของทางฝั่งลีเจียนเนี่ยเฮลบอลอย่างเงี้ย ลีเจียนเนี่ยไอตัว อะไรแซนเวจ คือเอ็มไอ ตัวโบนิเขาเยอะมากเลยนะเยอะกว่า carry ของทางฝั่ง เฮลบอลอีก
แต่ทอสก็เล่นนุกนะ
แล้วก็เนี่ยนุกเกอร์เป็นตัวนุกอย่าง
มีการบินบล็อกมานะ
เอ้ยเห็นแล้ว ulti ใส่ ulti มาเห็นแล้ว ว่าเป็น illusion
โอ้ย
เห็นแล้วเขาวินวอล์กเห็นแล้วยังทำอะไรไม่ได้นะก็อารูน่ามีการปักหวานลงพื้นเลย แต่ไม่รู้ปักหวานไปนานหรือยังปัก
ทอ อลูน่าปัก รู้สึกว่าจะปักนานแล้วนะ
ไม่นานเท่าไหร่นะก็เท่าไหร่เองอ่ะแค่ไม่กี่วิเอง10
มิดวอลละฮะ นี่มามิส
มิดปอฮะ ก็เขาดึงเกมไว้เลนกลางไงเพื่อให้จะให้เลนล่างเขาฟาร์มสนุกสนุกกับเลนบนเขาก็ได้ฟาร์มอะไรเงี้ย
ใครได้ฟาร์มไม่เห็นจะมีใครได้ฟาร์มเลยมีทีม
นี่ไงเห็นป่ะแซนเวจนี่ไง
เรียกฟาร์ม
เลนกลางบวกกันเป็นประเด็นอย่างแรงฮะมีบล็อกเกอร์ ulti มาเดอะเทรล
รอดไหม มีสัก skill ไหมพี่เบนซ์นี่
อุ้ยคอสเลอร์ stun ฮะ โดน
โอ้ยไม่ตายเลือดเหลือ 15
ไม่ตาย โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
คุ้ม
สักยันต์อะไรมาวะเนี่ยฮะ
คุ้มโคตรคุ้ม
เมื่อกี้มังกรกับแซนเวจไม่ได้มานะแซนเวจไม่มีเนี่ย
ทอทเลอร์ก็ไถป้อมเอ้ไม่ใช่ผู้ขี่ค่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้แทมเพก็ไถป้อมรัวๆแล้วก็แซนเวจนะก็ได้ฟาร์ม
อ้าวเมื่อกี้เขาบวกกัน 3-4 เหรอ ขนาด 3-4 นะเนี่ย
แซนเวจได้ฟาร์มนะ แล้วก็ทอทเลอร์ก็ไถป้อมไป
แซนเวจได้ฟาร์มฮะเอได้ป้อม แล้วก็เลนกลางไอ้นี่ก็เขาเลือกก็ได้แฮตทริกไป ถือว่านักโต๊ะ3ชั้น มัน3ต่อ
<laughs> เอ้ยอยากลงบ้างอ่ะแต่จะโชว์ลิฟต์เดี๋ยว
เดี๋ยวเนี่ย คุณก็รู้นะว่าเครื่องผม stream ไม่ได้นะครับ เครื่องผมไม่ไหวนะขนาดดูอย่างนี้ผมยังกระตุกกึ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 กเลยเนี่ย
ฮะรีบล็อกเกอร์จะโดนไหม
ไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตายน่าจะรอดแล้วล่ะหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วไม่นะ
power โท เช็คแดดแทดแทด ดูน้องนาวจะปาป้องไหม
ในป่านะกำลังจะกะจะเล็งอยู่ฐานหรือมั้งเอาเวล4นะบ้องข้าวหลามเวล4เลยตัวเนี้ย ถ้าเวล6นี่คงมีตายอะเมื่อกี้
เจ็บใจ นั่นนาคงหัวเสียพอสมควรแล้วนะ
เมื่อไหร่จะเวล6ทีอะไรเงี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แล้วป้อม กลางก็ได้ไปอย่างโดยละม่อมนะ เก็บได้โดยละม่อมนะครับ
เพเบิลเตรียมวาร์ปไปเรียบร้อยแล้ว
สถานการณ์เกมตอนนี้นะถ้าเกิดเปิดทายผลผมก็คงจะทายฝั่งลีเจียนแหละ
ดีเจนทางสีดีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วไม่ได้มีดีแต่ปากอุ๊ย
เพราะว่า
กำพูดผิด
ไม่กัด ไม่กัดไม่กัดนะเด็กดีเด็กดีไม่กัดนะไอ้เจ๊ปากหมานะ
อย่าเหอะอย่าเหอะ
ปากหมาจริงเชียวนะคนนี้
ใช่ใช่ใช่
มังกรก็นะฟาร์มอย่างสบายๆอยู่ในป่า ไม่มีอะไรนะเลนล่างตอนนี้เขาก็นะผมว่าน่าจะมาเอาเลนล่างแล้วล่ะ ปล่อยไว้นานไม่ได้นะเกมเริ่มขาดเอายังไง ดูด อัพดูดเวล1 ว่ะ
skill ไม่เข้า เหลือ
รีบ็อกเกอร์อัพดูดเวล1อัพ skill 3เต็มฮะ
ไม่ เฮ้ย อัพ skill 3เต็ม จะบอกว่า skill 3นี้ไร้ประโยชน์มากๆเลยนะจริงๆ
ในจังหวะ team fight skill 3ผมมองว่าไรประโยชน์นะเพราะว่าใครเขาจะยืนให้คุณโดนให้โดนวะงง อ้าวโดนแล้วเอายังไงยังไงบังกะหลามฟันมาเพี้ย ไม่รอดแบ็คมัด
เชฟหล่นทับหัวนะ
ตี ulti วอลเกอร์วอลเกอร์ตีมาไม่โดนใครเลยโดนคนเดียว
อาติว่าวด้วย
เอ็นเคส ulti สวยมากดอกนี้
เก็บหมดเก็บหมด
หมดอ่ะหมดเลยอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ้าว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 มอลักซัด มอลักซัดตาย โอ้ซอสเลอร์ตัวนี้มันดุจริงๆว่ะ
ซันเวกะเนียนสบายสบาย
ตามไปเรื่อยๆนะ
ก็เปิดทัตเลอร์นำริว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 เลยนะฮะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ทำเหมือนไม่มีใครเห็นนะบับเบิ้ล
อ้าวเห็น
ซ้อนทันไหมเพื่อนซ้อนทันไหมเพื่อนซ้อนทันไหม
โอ้ย เฮ้ยผมมองเห็นแล้ว
น้องนาวไม่เช็คแดดละ
เดี๋ยวผมมองอลูน่าละเมื่อกี้ผมเห็นอลูน่า
เช็คกระแดด
skill ว่าวนะผมเห็นแล้วนะผมเห็นนะ เห็นนะอลูน่า skill ว่าวนะครับ
ผมว่ารีวอเกอร์มันออก item กระหลัวกระหลัวอะไรไม่รู้
ก็เงินเขาไม่มีให้เขาออกอะไรแล้ว
ออกขวานเนี่ยนะ
ฮะรีบ็อกเกอร์มีขวานตีคีบด้วยเหรอเฮ้ย เย็ดเป็ดจริงดิ เย็ดเป็ดนี่มันริปวอเกอร์เหรอวะเนี่ยขวานตีคีบ
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าเป็นผมผมจะลงรองเท้าแล้วก็ลงหวานให้หมดทุกอย่างทุกอันเลย
เขาอาจจะเป็นว่าอยากได้ขวานตัดคีบมา stack creep หรือเปล่า
ไม่เห็นว่าจะ stack creep ช่วยเพื่อนตรงไหนเลย
อันนี้ก็เป็นแค่ นะการคาดเดานะครับ
ไม่รู้เป็นไรอ่ะชาติคนที่เล่นด้อยกว่า
อ่ะ เดี๋ยวมังกรเมื่อกี้มังกรนี่ รู้สึกว่าทีมเฮลบอลจะไม่มีหวานนะแต่มังกรนี่เซนส์ดีเหลือเกินนะครับ เซนส์ดีมาก ต้องบอกกัน
มังกรฟาร์มอย่างนี้เหรอจำได้ว่ามีคนสอนไม่ได้สอนให้ฟาร์มอย่างนี้นี่หวะ
นะแม็กมัดลงไปกองกับพื้นหรือเปล่าไม่ลงนะนิดเดียวนะ สตันมีสตันเคเบิลไปช่วย
One
มาโอ้ย
มาลักซัดนะมีการสวยกันข้างหลังนะ แทนเพ
นี่เพื่อนฆ่าเพื่อนนะรู้ป่ะ
บิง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 
เมื่อกี้นี่ช็อตเมื่อกี้นี่เพื่อนฆ่าเพื่อนนะฮะ
Now then, know your place, peasant.
ทอทอเลอร์มี วอเกอร์
It's cute you're still trying.
เช็คแมท เพีย
อ๋อเมื่อกี้
เก็บ
เขามีหวาดตรงนี้ผมเพิ่งสังเกตนี่ไง
แชนเวทเก็บ
ผมเขามีหวาดตรงนี้ตรงด้านบนเนินเนี่ยผมเพิ่งสังเกต มันเป็นหวาดบนเนิน นะผมก็นึกว่าพลังงานนะ
Absolutely spiffy.
ผมรู้สึกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมมองมาตรงหวาดตรงนี้มันเป็นสีเขียว ผมเลยไม่ได้สังเกตอะไร
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ทำไมมันถึงเป็นสีเขียวล่ะผมมองไม่เห็น สีแดงเลยนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เลิกปากซะนะนะฮะ เทพวายุจูเนียร์บอกนะเลิกปากดีซะนะนะครับ มีการปากดีใส่กันเล็กน้อยนะฮะแคนเดียวกันก็ด่ากันได้นะฮะ ก็แมตช์นี้มันก็เป็นแมตช์วอนอยู่แล้วเนาะ
ไม่ใช่แมทกระชับมิตรอะเธอไม่ใช่แมทกระชับมิตรอะ
มันเป็นแมตช์วอนอยู่แล้วอะเกมเนี้ยนะก็ นะไม่ถูกใจกันก็ท้าแคนกันมาก็บวกกันนะ ง่วงนอนจังเลยนะผมก็ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยอ่ะ ไม่หนุกเลยอ่ะ น่าเบื่อเนาะ
เกมอื่นแล้วจ้า
น่าเบื่อ น่าเบื่อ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 เบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อ
พอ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  จ้าเอ๋ติงติงติงเช็คแดดวิ่งมาแปะแปะแปะชึบ
Is backhanded.
เป็นโน ล่วงแปะ อ่ะใช่เวทไล่ลินะ โอ้ยไม่พลาดอะไรมาเนี่ยเบื่อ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 
เบื่อนะก็ปล่อยเขาดูกันไปว่า
Now then, know your place, peasant.
มอบมอบเมื่อกี้คนละมอบนะกด H มอบเลย
ยึก ยืนแล้วก็ กด เขานะ แล้วก็แฉะ
กด H มอบเลย
I like it when they call me Big Papa.
ดูดลม
หยุดลมนะหลุดคอนไปแล้ว
หมดตาย
โอ้ซอเตเลอร์ฮะ ฮอตเลอร์ฮะฮอตเลอร์จากรอดจากสงครามนี้หรือเปล่า
หลอดวะ
ไรเดอร์จับมือไว้ได้หรือเปล่า เขาฮอตเลอร์ก็ไม่ตายนะฮะสุดท้ายก็เป็นคอร์ซันนะ
โอ้
Pathetic.
อาดิฟฟี่นะจบแล้
Legion wins.
วไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
เป็นแมตช์เฉยๆนะอาจตายคำค้าง
20 นาทีนะเป็นแมตช์เฉยๆนะครับ
<laughs> แครี่ตายห้านี่ไม่โซภาสักเท่าไหร่เลยนะ
อืม
มิดตายสี่ จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะอัพลง YouTube กัน
อืม